ครับขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามทางช่องอีสานบ้านๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วครับพี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วเบิด อ่าสู่ไร่แล้ว ก็เลย อ่าได้เอา งัวควายนะครับออกมาเลี้ยงออกมาล่าม อันนี้เป็นไร่นาเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นไร่นา อ่าเพราะว่า มันบ่มีข้าวพี่น้องมันตายเบิด เออข้าวตายเบิดก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เห็นนี่ล่ะพี่น้อง อ่าก็เหลืออยู่นี่ เอ่อบ่ได้พอสอบดอกพี่น้องไร่นี่ อ่าก็เลยมีหญ้าแหน่ซั้นเดะ นะครับมีน่ะมีหญ้าแหน่ก็เลย เอาควายมาล่ามใส่นะครับช่วงแลงแลง อ่าบรรยากาศลมเย็นเย็นครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง นะครับต้นยูคาจะมีลมพัด นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงแลงแลงครับประมาณสี่โมงแลง อ่าสี่โมงแลงกว่าๆนะครับ เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับที่เก็บเกี่ยวแล้ว นะครับ มีบ่อนเลี้ยงบ่อนล่ามนะครับ อาจจะหญ้าบ่หลาย อ่าแต่ว่า ก็ยังมีพอได้เล็มครับพี่น้องอ่ามีพอได้เล็ม นี่ก็เป็น อ่า อ่าควายของเรานะครับที่ซื้อมาแต่เป็นแม่สาวนะครับ อ่าซื้อมาเป็นแม่สาวตอนนี้ก็ได้ลูกตัวที่สามแล้วครับ อ่าลูกตัวที่สาม นี่คือลูกเพิ่นครับอ่าลูกเพิ่นเพิ่งได้ยี่สิบมื้อครับ ได้ยี่สิบมื้อเป็นตัวเมีย นะครับอ่าสองตัวแรกเป็นตัวผู้ครับ อ่าก็มี อ่ามื้อนี้ก็มีคราบน้ำนะครับอ่าคราบอ่าเมือก อ่าออกนะครับก็บ่รู้ว่า อ่ามันจะเป็นสัดบ่นะครับหรือว่า อ่าเป็นคราบอ่าขับของเสียออกหลังจากคลอดนะครับ อ่าแต่ว่าก็ อ่ามีอ่าควายผู้อยู่ควายผู้น้อยอยู่นี่ก็บ่บ่บ่กวนนะครับก็ คงจะบ่แม่นนะครับ อ่าเพราะว่า อ่าลูกก็ยังน้อยอยู่นะครับคันแม่นขึ้นก็คงจะบ่ทันได้ผสมนะครับก็ อาจจะรอไปอีกซะก่อนนะครับจัก อ่า รอบหนึ่งสองรอบจั่งซี้นะครับอย่างน้อยก็ให้ลูกได้จักเดือน หรือว่าสองเดือนจั่งซี้นะครับก็จั่งผสม นะครับ ก็ถือว่าอ้วนดีอยู่นะครับอ่าอ้วนดีอยู่ อ่าช่วงนี้ก็ยังมีหญ้ามีหยังนะครับอ่าต่อไปก็ หลังปีใหม่ไปคงจะแห้งนะครับหญ้า อ่าอยู่นี่ก็คงจะแห้ง ก็คงจะได้กินเฟืองแหน่ นะครับกินหญ้าที่เราปลูกไว้ อ่า เตรียม อ่าหน้าแล้งแหน่นะครับ อ่ามันก็ มีอยู่นะครับ มีอยู่มันก็บ่หลายนะครับ ได้กินบ่หลาย ได้กินบ่อิ่มนะครับ บ่เต็มอิ่มปานใด อ่า มันก็เลยอาจจะเฮ็ดให้จ่อยในช่วงนั้นนะครับ อ่า สำหรับเฟืองนะครับ สำหรับเฟืองปีนี้ก็อยากอึดแหน่นะครับ อ่า ปกตินะครับ ปกติ อ่า เราอัดไว้นะครับ บ่ต่ำกว่าห้าหกร้อยก้อนนะครับ ต่อปีนะครับ ปีนี้เพิ่งนะครับ เพิ่งได้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบก้อนครับ อ่า แต่ว่าเบิดหม้องสิอัดล่ะนะครับ มันบ่มีเฟืองนะครับ อ่า ก็ญ้อนว่ามันข้าวตายจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องนะครับ มันข้าวตายเดะนี่บ่ได้เกี่ยวเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ได้เกี่ยวแหน่เล็กน้อยนะครับนี่ อ่า มันบ่มีเฟืองก็เลย อ่า บ่มีนะครับ อ่า ก็ได้เก็บเอานะครับ เท่าที่ได้นะครับ อ่า ก็ขอนำ อ่า นาที่เพิ่น อ่า บ่มีงัวบ่มีควายนะครับ นาพี่น้องกันสามารถขอกันได้ เว้ากันได้นะครับ ก็ให้ค่า อ่า เพิ่นแหน่นะครับ ค่าเฟืองค่านาเพิ่น อ่า ก้อนละบาทสองบาทนะครับ ก็ว่าไปนะครับ ปีนี้อึด อึดเฟืองแรงนะครับ เพราะว่า อ่า ฝนตกดีอยู่แต่ว่ามันก็บ่มีน้ำนะครับ มันก็ตกดู๋อยู่ แต่ว่ามันตกบ่แรงครับ ตกพอชุ่มชุ่มนะครับ ข้าวกล้าก็เลยบ่งามนะครับ อ่า คือจั่งซี้ก็ได้ตัดให้งัวเบิดนะครับ อ่า ตัดให้งัวให้ควายเบิด มันก็เลยบ่มีเฟืองนะครับ ปีนี้ก็คาดว่านะครับ เฟืองน่าจะเป็นราคาดีกว่างัวควายนะครับ เฟืองน่าจะมีราคากว่างัวควายนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องผู้ใดพอมีเฟืองนะครับ พอมีเฟืองก็อัดไว้ครับ อัดไว้ท่าขายนะครับ ขายในช่วงหน้าฝนนะครับ อ่า ช่วงหน้าฝนนี่ อ่า ช่วงหน้าฝนหรือว่าช่วงใกล้สิเกี่ยวข้าวนี่ครับ อ่า บางคนก็เฟืองบ่พอนะครับ ก็หาซื้อกันนะครับ ผมก็ได้ซื้ออยู่ปีสองปีนะครับ อ่า ปีละสามสิบสี่สิบก้อนนะครับ เพราะว่ามันบ่พอนะครับ งัวควายก็หลายนะครับ อ่า ปีนี้ก็ขายออกไปแหน่นะครับ บ่ได้เอาไว้หลายนะ ขายก็ขายโละนะครับ ขายโละ อ่า บ่ได้ อ่า ไปคิดมากในส่วนของ เอ่อ ทุนกำไรนะครับ ขอให้ได้ขายออกเปลี่ยนออกไปซะก่อนนะครับ เนื่องจากว่า อ่า บางตัวนะครับ มันก็อยู่นำเราแต่ อ่า เริ่มเลี้ยงใหม่ใหม่นะครับ มันก็เฒ่าไปนำนะครับ ก็ปลดระวางออกไปนำนะครับ ก็รักอยู่ก็จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบ อ่า ขยายนะครับ เลี้ยงแบบขยายฝูงนะครับ อ่า เลี้ยงแบบขยายพันธุ์ อ่า คันสิ อ่า มา อ่า เลี้ยงแบบ อ่า งัวอายุหลายแล้วนะครับ มันก็ให้ลูกก็บ่ค่อย อ่า อยากดีปานใดนะครับ บ่ให้ ให้ลูกก็บ่ค่อยอยากสมบูรณ์นะครับ อ่า ให้ลูกบ่ค่อยอยากสมบูรณ์ปานใดนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องได้ขายออกนะครับ เพื่อที่จะ อ่า ไป อ่า ซื้อนะครับ ไปซื้อตัวใหม่เข้ามานะครับ อ่า ไปซื้อตัวใหม่เข้ามานะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อ อ่า จำนวนหลายคือเก่านะครับ ก็ซื้อเข้ามา อ่า เพิ่มไว้นะครับ อ่า ซื้อเข้ามาเพิ่มไว้ แล้วก็เอาไปใช้จ่ายแนวอื่นนะครับ อย่างเช่นค่า อ่า เก็บเกี่ยวนะครับ ค่าอัดเฟืองนะครับ อ่า ก็เอาไปใช้ในส่วนนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้จากการ อ่า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับพี่น้องนะครับ ก็มีแนวได้คิดต่อส่ำนี้นะครับ เอ่อ มีแนวได้คิดต่อส่ำนี้นะครับ อ่า เกี่ยวข้าวลงนาจั่งซี้นะครับ อ่า ก็ได้ขายงัวขายควายนะครับมาใช้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพหลัก อ่า ของเกษตรกร อ่า ชาวไร่ชาวนาเราอีกทางหนึ่งนะครับ อ่า เฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็ อ่า เป็นอาชีพหลักก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่า อ่า คนที่จะได้กำไรจากการเฮ็ดนาขายข้าวนี่มัน มันแทบจะบ่มีเลยนะครับ อ่า การเฮ็ดนานี่ก็ลงทุนสูงนะครับ ทุกมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนแลงแลงครับ ลมเย็นดีนะครับ อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นเหมาะแก่การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ อ่า สำหรับ อ่า คอกของเรานะครับ อ่า ตอนนี้ก็เหลือนะครับ เหลือควายอยู่สามตัวนะครับ เหลือควายอยู่สามตัว เหลืองัวอยู่เจ็ดแปดตัวนะครับ อ่า เหลืองัวอยู่ประมาณเจ็ดแปดตัว ก็พอได้เลี้ยงครับ อ่า ตอนนี้ก็ท้องอยู่ อ่า ท้องแล้วสองตัวนะครับ งัวก็กำลังรอตรวจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คาดว่าปีใหม่แล้วนะครับ ก็จะได้ อ่า มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ สองตัวนะครับ ก็คงจะเป็นเก้าตัวสิบตัวนะครับ พอดีนะครับ พอดีเลี้ยงนะครับ บางครั้งบางทีมันก็ อ่า ลางเทื่อมันหลายเกินนะครับ กำลังเลี้ยงเราบ่พอนะครับ มันก็เฮ็ดให้จ่อยนะครับ เบิ่งแล้วมันก็บ่งามนะครับ บ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายนะครับ คันอ้วนงามโลดนะครับ บ่ว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่ก็อย่ามันนะครับ อ่า คันอ้วนก็เป็นตาเบิ่งโลดนะครับ อ่า ตัวใหญ่ตัวสูง เอ่อ คันจ่อยมามันก็บ่เป็นตาเบิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วควายงามหรือว่างัวงามนี่คือมันอ้วนนะครับ อ่า คืองัวอ้วนควายอ้วนนี่งามนะครับ บ่ว่าสิสูงสิเตี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยได้ขายออกนะครับ ได้ขายออก อ่า ราคาก็บ่ค่อยดีปานใดดอกนะครับ อ่า ก็ถือว่า อ่า เป็น เอาขี้มันซะนะครับ เลี้ยงเอาขี้ใส่นาเอาฝุ่นนะครับ อ่า เพราะว่าเราก็เลี้ยงแบบ อ่า ขยายพันธุ์นะครับ เลี้ยงเอาลูกนะครับ มันก็ได้ขายมาหลายตัวแล้วนะครับ ลูกมันสองสามตัวแล้วนะครับ อ่า สำหรับงัวนะครับ อ่า ก็เลย อ่า ได้ขายออกไปนะครับ อ่า ก็ได้ลูกนำ อ่า ได้นำลูกมันแหน่นะครับ ได้นำลูกมันแหน่ก็เลย อ่า ได้ขายแม่แหน่เล็กน้อยก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ถือว่า อ่า บ่ขาดทุนบ่สูญกำไรนะครับ อ่า ลางตัวก็ขาดแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ ตัวได้ตัวบ่นะครับ อ่า อันนี้ก็ได้นำบรรยากาศ อ่า แลงแลงนะครับ มาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ หลังจาก อ่า บรรยากาศหลังเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นำมาฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ขอ อ่า ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องอีสานบ้านบ้านเรานำนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ